มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เรียกแม่มาถ่ายด้วยกันเผื่อถูก งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 จากกรณีเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2566 ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล แล้วก็ว่าที่นายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะ ไปกราบไหว้ลานเจ้าแม่จามเทวี โดยขณะที่ไปที่จังหวัดลำพูนไปสักการะอนุสาวรีย์พระนางจามเทวี ไปเจอป้าขายลอตเตอรี่พูดขึ้นมาว่า คุณพิธาช่วยซื้อหน่อย โดยนายพิธาได้ชี้ไปที่ลอตเตอรี่ใบนี้นะคะทำเอาป้าคนขายดีใจมาก นายพิธาจึงได้เอ่ยปากชวนว่าแม่มาถ่ายด้วยกันเผื่อถูก พบว่าเลขเด็ดที่นายพิธาซื้อก็คือ 863630 เลขท้าย 30 นายกคนที่ 30 โดยตรวจสอบเลขดังกล่าวไม่เหลือแล้วนะคะ แถมเลขเอกชนก็อั้นหมดแล้วค่ะ ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ